ขั้นตอนต่อไปเราก็มาวาด ตัว งาช้างนะครับอันดับแรกเราก็ ลอง เลื่อนให้เขาเป็นมุมตรงซะก่อนนะครับเวลา draft มันเป็นสี่เหลี่ยมมันจะได้ draft ง่ายนะครับ เราหมุนให้มันตรงนะครับ เราก็ดูว่า ตัวแท่นงามันตรงแล้วเราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมประกบเข้าไปนะครับ ยังไม่ค่อยตรงก็เลื่อนอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เอาสักอีกสัก1 องศา ต้องลดลง ประมาณนี้นะครับมันตรงแล้วนะครับ เราก็ ตัวล่างนี้ก็ มีความโค้งนิดนึงนะครับ มีความโค้งนิดนึงเราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น สีแดงนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ เหมือนเดิมก็คือเอาตัวนี้ลากด้วยขวาแล้วก็มาปล่อย แล้วเราก็ดูว่า โอเคไหมนะครับแล้วก็ตัวข้างบนเราก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ปรับให้มันกว้างขึ้น แล้วก็ปรับมุมให้โค้งขึ้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับเรียบร้อย เราก็ วาดตัว กลีบบัวนะครับ ทำเป็นเส้นโค้ง เดี๋ยวเรา จับมันเข้าไป ทำสีให้มันเหมือนกันก่อน Copy Outline here แล้วก็ ตรงนี้เราก็ ดัดเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งนะครับ แล้วก็ดัดไป พอมันเข้าโค้งได้แล้วเราก็ กลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมแต่ก่อนเชื่อมเราก็ก๊อปเก็บไว้อีกสักชุดหนึ่งนะครับ ทำการเชื่อม เสร็จแล้วก็ ต่อจุด พอต่อจุดมันก็จะแหลมขึ้นมา ตามตัวของเขา จริงๆต้องไม่ดัดเลยนะครับเพื่อให้มันได้สมดุลกัน แต่ตรงนี้เขาเหมือนกับลักษณะว่า มันเอียงออกนะผมว่านะ อย่างนี้นะครับให้มันสมดุลกันอย่าไปแต่ง แล้วก็ตรงนี้เราก็ ดับ ข้างนอกนะครับ ข้างนอกจริงๆเขาเป็น2ชั้นนะครับซ้อนกัน ตรงนี้เราตัดความสัมพันธ์ แล้วดึงดัดขึ้นไป มันจะแหลมออกไปเอง ก็คือชายมันจะหมุนนิดนึง ครับหมุนอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้มัน เด้งออกไป แล้วก็ชั้นที่2เราก็ดึงขึ้นไปนะครับ แล้วก็วางแนวให้ตรงกัน ทรงมันได้แล้วเราก็มา ดับเบิลคลิกตรงนี้แล้วก็ลบปลายโหนดทิ้งนะครับ มันก็จะต่อกันสวยแล้วเราก็เอามาไว้อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เนื่องจากมันมีความโค้งขึ้นไปอีกแล้วมันก็ต้องมีการแบบว่าขยายตัวขึ้นไป เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นแนวโค้งของตัวงาช้างนะครับ แล้วก็ตัวกลางนี่ก็แค่จับ แล้วก็ยืดครับแล้วก็ จับ2โหนดปลายขยายออก เราก็จะได้เส้นที่สวยงามนะครับ ทีนี้ พอเขาเอียงอย่างนี้นะครับเราก็เช็คดูว่าเขาเอียงกี่องศา เราก็มาจับที่ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิก2ครั้งมันจะขึ้นองศามา160 165 องศาเราก็จับตัวนี้แล้วก็ หมุนกลับ165องศา แล้วก็หมุน180ด้วย เราก็จะได้แนวที่จะเป็น แนวของตัวมันนะครับเมื่อกี้ที่หมุนถูก60เราต่อ ตัวนี้ขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็มาจับให้มันตรงทีหนึ่ง จับไว้แล้วก็หมุนให้มันตรง เดี๋ยวเราต้องจับตัวกลางไว้ด้วย <laughs> ต้องกรุ๊ปไปเลย ต้องกรุ๊ปเข้าไว้ด้วย แล้วก็หมุน ให้ ตัวไอ้ช่วงนี้มันตรง เดี๋ยวเราจะได้วาดได้ง่ายๆนะครับเพราะเขาเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว เราก็วาดด้วยวงกลมเข้าไปด้วยสี่เหลี่ยมเข้าไป จะต้องเลื่อนอีกสัก นิดนึงนะครับ ครึ่งองศา แล้วก็ ทำโค้ง เปลี่ยนสี จริงๆใช้ตัวนี้เข้าไปใช้งานได้ด้วยนะครับ เพราะมันจะเหมือนกันครับ ตัวนี้เราก็ Copy สีมาก่อน Copy ลากด้วยคลิกขวานะครับ Copy เอาลายเฮีย แล้วตัวนี้เราก็หมุนตรง วางจุดแล้วก็บีบเข้า พอบีบเข้าได้แนวที่ถูกต้องแล้วนะครับเดี๋ยวจะ อาจจะต้องมีการแบบว่า ดึงปลายนิดหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่ามันโค้งไปด้วยตามกลีบนะครับ เมื่อดึงได้ตำแหน่งแล้วก็ ดับเบิลคลิกตรงที่มันซ้อนกับเส้นนะครับ แล้วก็ delete ปลายทิ้งไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกลีบลับ กลีบลับเขาก็จะมีปลายที่เขาโค้งโค้งออกไปตามตำแหน่งของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ พอได้แนวแล้วเราก็ ตั้งขึ้นไปอีกเส้นหนึ่ง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เราก็ ย่อลง ย่อแล้วก็ยืด แต่ผมว่าน่าจะทำ center ไว้ก็ดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัวถัดไปเราก็ กลับกระจก แล้วก็ ยืด หมุนก่อน แล้วก็ยืดขึ้น ให้ปลายมันพอดีพอดีกัน เราเช็คจากปลายไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดัด ตรงนี้ก็พยายามทำให้มันซ้อนเข้ามานะครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับเราก็ จับทั้งหมดไว้นะครับ ล็อกก่อน จับทั้งหมดไว้แล้วก็ดึงลงมา แล้วก็อาจจะต้องทำให้เขาเข้าโค้งกับตัวล่างด้วยนะครับ ก็คือดึงกลีบให้มันออกไปนั่นเอง แค่นี้นะครับเราก็จะได้ตัวปลายละเรียบร้อยแล้วตรงนี้เราก็อาจจะใช้วิธีแบบว่าก๊อปมาแล้วมาวางก็ได้นะ แล้วก็ต้องมีการดัดนิดนึงดัดหน่อย แต่ว่าเขามีแค่3กลีบเองเราอาจจะต้อง ลบกลีบนอกออก นี่นะครับแล้วก็ จับให้เข้าที่ก่อน ยึดไอ้ตัวแกนกลางเป็นหลักนะครับ แล้วก็ค่อยมาดัดให้เข้ารูปตามแบบ เอาทีละเส้นก็ได้นะครับ จับหมุนมาให้ตรงก่อนแล้วค่อยยืดขึ้นนะแล้วค่อยหมุนกลับไป ยืดอีกนิดนึง โอเคนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ เอาตัวยอดยืดไปเกาะมันก่อนแล้วค่อยมาดัด ตรงนี้ก็ อาจจะกลับกระจกใช้วิธีกลับกระจกลงมา แล้วก็มาแต่งปลายเพิ่มนิดนึงนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้แกนทั้งหมด3อัน แล้วเราก็ วาดรูปเส้นตรงไอ้เส้นโค้งนะครับขึ้นไปเป็นแนวเขี้ยวนะครับ แนวงานะครับ แล้วก็ copy สีเข้าไป ตรงปลายเราก็ อาจจะทำเป็นสองเขี้ยวนะครับ แล้วก็ดึงปลายโค้งเข้าไป แล้วเราก็ตรงนี้ก็ ดัดไป เปลี่ยนเป็นเส้นโค้งนะครับแล้วก็ ดัดเส้นให้เข้ากับรูป เราดัดตรงไปเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตัดออก เราเปลี่ยนเป็นสีดำหน่อยเราจะได้มองเป็นสีอื่นเราจะได้มองเห็นได้ง่ายนะ เราต้องพยายามให้มันแบบว่า เป็นแนวเส้นเดียวกันนะครับ อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยเราก็ได้แนวเส้นแล้ว เราก็ กรุ๊ปเข้าไปนะครับ กรุ๊ปแล้วก็ ยกไปวางไว้ตำแหน่งของงานะครับ พอเข้าตำแหน่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเพื่อนสมาชิกก็มาลบทิ้งนะครับก็คือ ลบส่วนที่มันพลาดกับตัวนี้ทิ้งไปนะครับ ก็ทำการ ungroup เสร็จแล้วก็ มาดูเส้นสีเขียวนะครับ จะมีดัดเพิ่มนิดนึง เพราะมันไม่เกาะกับปลาย แล้วเราก็มาตัดเส้นออก เดี๋ยวเราจะเชื่อมเราก็ต้องมาตัดแล้วก็ให้มันแบบว่ายังคงอยู่ในตัว กลีบไปนะครับ แล้วในส่วนของตรงนี้เราก็ตัด double click node เข้าไปนะครับ แล้วก็แยก node อันนี้ก็ double click node เข้าไปแล้วก็แยก node ตัวนี้เหมือนกันครับ จากนั้นเราก็ arrange break พอเบรกเสร็จแล้วก็ ดึงไอ้ตัวที่ขวางอยู่ทิ้งไปนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ไม่ยอมเชื่อมเดี๋ยวเชื่อมนิดนึง double click แยก node double click แล้วก็แยก node ต้องกดดีๆนะครับแยก node นะครับ แล้วก็ break arrange break พอเบรกแล้วเราก็มาลบตัวนี้ทิ้งไปแค่นี้เราก็ได้งาแล้วนะครับ เราก็เอางา กรุ๊ปนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีนิดนึง กรุ๊ปก่อนเพื่อจะได้เคลื่อนที่ไปด้วยกันนะครับ เปลี่ยนสีงาแล้วก็กับกระจก แล้วก็เอางานี่มาเสียบเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ เลื่อนให้เข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็มาลบทิ้งในส่วนที่ มันเกินออกมานะครับก็ตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเพื่อจะให้เห็นว่างา ตรงนี้มันซ่อนอยู่ข้างหลังแสดงว่าเส้นที่อยู่ทั้งหมดจะต้องถูกลบทิ้งไปนะครับ อันปุ๊บก่อนแล้วก็อันนี้ ลบไปเลยเพราะมันเป็นแกนของมันอยู่ ตรงนี้ก็มาลบที่ช่วงนี้นะครับ เราเพิ่มโหนดเข้าไปแล้วก็ delete ปลายมันก็จะหดเข้ามาชนกับตัวนี้อยู่เลย ตัวนี้ก็เหมือนกันเราก็ต้องแยกมันออก นี้ convert to curve ก่อนเพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็จับ2โหนดนี้ไว้แยกโหนดออกจากกัน แล้วก็ arrange break เบรกเสร็จแล้วก็ดึงตัวนี้ออกไปนะครับ ตัวนี้เพิ่มตำแหน่งเข้าไปก่อน แล้วก็ตัด ตรงนี้ก็เพิ่มโหนดเข้าไปแล้วก็ตัดนะทุกตัวมันจะไปซ้อนอยู่ข้างหลัง นะครับช่วงนี้นี่ เมื่อกี้ลบผิดว่ามันน่าจะมีอีกเส้นหนึ่งหรือเปล่า อ๋อมันอาจจะซ่อนอยู่พอดีพอดีของมัน เมื่อกี้ผมอาจจะลบผิดจะต้องเพิ่มอาจต้องเสริมตัวเข้าไป โอเคนะครับแค่นี้เราก็ได้แนวเส้นของตัว งาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับ